เคยไหมครับ นั่งมองตัวเลขในแอปธนาคารบนมือถือแล้ว ก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ทำงานตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อตตื่นแต่เช้าฝ่ารถติดไปตอกบัตร กลับบ้านมืดค่ำจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน แต่ทำไมเงินเก็บมันถึงได้บางเบาเหมือนปุยนุ่น โดนลมพัดทีเดียวก็ปลิวหายไปหมด บางคนสงสัยว่าเราทำบุญมาน้อย หรือวาสนาเราไม่ถึงกันแน่ เห็นคนอื่นในโซเชียลเขาโชว์รถโชว์บ้าน โชว์ชีวิตดีดีๆกินหรูอยู่แพง ก็ได้แต่น้อยเนื้อต่ำใจ พานให้จิตใจมันร้อนรุ่ม อิจฉาบ้าง หดหู่บ้าง ถามตัวเองซ้ำๆว่า เมื่อไหร่จะถึงตาเราบ้าง เมื่อไหร่ฟ้าจะประทานโชคลาภก้อนโตมาให้เราเสียที แต่รู้ไหมว่า ยิ่งเราวิ่งไล่ตามเงินด้วยความอยาก ความหิวโหย และความขาดแคลนในใจแบบนี้ เงินมันยิ่งวิ่งหนีเราไปไกล เหมือนเรากำลังวิ่งไล่จับเงาตัวเองนั่นแหละ ยิ่งวิ่งตาม เงามันก็ยิ่งเตลิดเปิดเปิง ลูกหลานเอ๋ย ลองสังเกตดูสิ เวลาที่เราหน้ามืดตามัวอยากได้เงินมากๆ จิตใจตอนนั้นมันเป็นยังไง มันร้อนรุ่มใช่ไหม มันกระวนกระวาย มันเต็มไปด้วยความกลัว กลัวไม่มี กลัวไม่พอ กลัวคนอื่นจะดูถูก สภาพจิตใจที่แห้งแล้ง ร้อนรน และขาดแคลนแบบนี้แหละ คือตัวกันซีนชั้นดีที่ขวางกั้นความร่ำรวยไม่ให้เข้ามาหาเรา พระพุทธเจ้าท่านสอนเสมอว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ทีนี้ถ้านายหรือจิตของเรามันจน มันรู้สึกขาดแคลนตลอดเวลา ต่อให้บ่าวหรือร่างกายเราจะทำงานหนักสายตัวแทบขาด หาเงินมาได้เท่าไหร่ มันก็เก็บไม่อยู่หรอก เพราะถังน้ำในใจเรามันรั่ว ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม หรือต่อให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันนี้ ถ้าใจยังจนอยู่ ไม่นานเงินก้อนนั้นก็จะมลายหายไป กลับมาสู่จุดเดิม หรืออาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะเราไม่มีภาชนะทางใจที่แข็งแรงพอจะรองรับความมั่งคั่งนั้นได้ ลองมองย้อนดูตัวเองกันหน่อยไหมว่า ทุกวันนี้เราทำงานหาเงินด้วยจิตแบบไหน ถ้าเราทำงานด้วยจิตที่เต็มไปด้วยความโลภ อยากกอบโกย อยากรวยเร็วๆ โดยไม่สนใจวิธีการ หรือทำงานด้วยจิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เกลียดงานที่ทำ เกลียดเจ้านาย เกลียดลูกค้า บ่นกระปอดกระแปดทุกวันจันทร์ พลังงานลบเหล่านี้แหละ ที่มันผลักไสเงินทอง และความเจริญออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เปรียบเสมือนเราอยากจะเปิดร้านขายข้าวแกงให้ขายดีเทน้ำเทท่า แต่คนขายหน้าบึ้งหน้างอ พูดจากระโชกโฮกฮาก แถมในร้านก็สกปรกรกรุงรัง ถามหน่อยเถอะว่าจะมีลูกค้าที่ไหนอยากเข้าร้าน ต่อให้อาหารอร่อยแค่ไหน คนเขาก็หนีหมด ชีวิตเราก็เหมือนร้านค้า ถ้าจิตใจเราขุ่นมัว เศร้าหมอง หรือเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา มันก็เหมือนร้านที่บรรยากาศไม่ดี โชคลาภเงินทอง โอกาสดีๆ เขาก็ไม่อยากแวะเวียนเข้ามาหรอก แต่ในทางกลับกัน สังเกตไหมว่า คนที่มีความสุขกับการทำงาน คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส คนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มักจะมีช่องทาง มีโอกาสเข้ามาหาเสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นั่นเพราะจิตของเขาเป็นจิตของผู้ให้ เป็นจิตที่อิ่มเต็ม สว่างไสว และมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ความรวยที่แท้จริงและยั่งยืน ไม่ได้เริ่มที่กระเป๋าสตางค์ แต่มันเริ่มที่ใจของเรานี่แหละ ถ้าใจรวยเดี๋ยวเงินมาเอง คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเปลี่ยนจิตที่เคยยากจน ขี้บ่น ขี้กลัว ขี้อิจฉา ให้กลายเป็นจิตเศรษฐี จิตที่มั่งคั่งและดึงดูดเงินทองได้อย่างไร เรื่องนี้ไม่ได้ต้องใช้คาถาอาคม หรือไปบนบานศาลกล่าวที่ไหน แต่มันคือวิทยาศาสตร์ทางจิต คือการฝึกฝนที่เราทุกคนทำได้ และเห็นผลได้จริงในชาตินี้ ไม่ต้องรอลุ้นชาติหน้า วิธีการฝึกจิตให้รวยที่ว่านี้ มันมีขั้นตอนง่ายๆ ที่เปลี่ยนจากภายใน แล้วจะสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขในบัญชีธนาคารได้อย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ มันเริ่มจากการปรับจูนคลื่นความถี่ในหัวสมองของเราเสียก่อน คลื่นที่ว่านี้มันไม่ใช่คลื่นวิทยุหรือคลื่นโทรศัพท์ที่ไหนหรอก แต่มันคือคลื่นความรู้สึกนึกคิดของเราเอง โดยเฉพาะความรู้สึกที่เรียกว่า ความรู้คุณ หรือความกตัญญู หลายคนพอได้ยินคำว่ากตัญญูก็มักจะนึกถึงแต่การตอบแทนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งนั่นก็ถูก แต่ในทางธรรมะและการดึงดูดทรัพย์เนี่ย ความกตัญญูมันครอบคลุมไปถึงทุกสรรพสิ่งรอบตัวเราเลยนะ ลองจินตนาการดูสิว่า ถ้าตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่เราคิดคือ วันนี้ฉันจะเจอเรื่องซวยอะไรอีกไหม รถจะติดแค่ไหน เจ้านายจะด่าไหม เงินในกระเป๋าจะพอใช้ถึงสิ้นเดือนหรือเปล่า ความคิดพวกนี้แหละ คือการส่งคลื่นความขาดแคลนออกไป เป็นคลื่นรบกวนที่ไล่เงินหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่ดูสิ เปลี่ยนมาเป็นการขอบคุณ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจตื่นมาในเช้านี้ ขอบคุณที่มีงานทำ ขอบคุณที่มีข้าวกิน ขอบคุณเงินร้อยบาทในกระเป๋าที่ช่วยให้เราอิ่มท้อง การขอบคุณนี่แหละคือสุดยอดเคล็ดลับวิชาที่เปลี่ยนยาจกให้เป็นเศรษฐีมานักต่อนักแล้ว เพราะวินาทีที่เรากล่าวคำว่าขอบคุณออกมาจากใจจริง ๆ วินาทีนั่นจิตของเรามันจะหยุดหิว หยุดโหยหา แต่มันจะรู้สึกอิ่ม รู้สึกว่าเรามีอยู่แล้ว เมื่อใจมันรู้สึกว่ามี มันถึงจะดึงดูดสิ่งที่มีเข้ามาเพิ่มได้อีก เหมือนแม่เหล็กขั้วเดียวกันที่ดูดกันนั่นแหละ เดี๋ยวจะหาว่าตาแก่คนนี้พูดเพ้อเจ้อ ลองมาฟังเรื่องของพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่ฉันรู้จัก สมมุติชื่อว่าเจ้าเก่งก็แล้วกัน เจ้าเก่งเนี่ยทำงานบริษัทเอกชน เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดานี่แหละ ชีวิตของพ่อเก่งเมื่อก่อนนะ มีแต่คำบ่น เช้ามาก็บ่นรถติด ถึงที่ทำงานก็บ่นคอมพิวเตอร์ช้า บ่นเพื่อนร่วมงานขี้เกียจ บ่นเจ้านายจู้จี้ บ่นลูกค้าเรื่องมาก บ่นเงินเดือนน้อย บ่นทุกอย่างที่ขวางหน้า ยกเว้นบ่นตัวเอง ผลลัพธ์คืออะไรหรือ ชีวิตเจ้าเก่งย่ำอยู่กับที่มาหลายปี เงินเดือนขึ้นก็น้อยนิด โบนัสแทบไม่ได้ แถมยังมีหนี้สินพรุงพรัง เพราะพอเครียดจากการบ่นก็ไปรูดบัตรเครดิตซื้อของมาปรนเปรอตัวเองให้หายเครียด แล้วก็กลับมาเครียดเรื่องหนี้ต่อ วนเวียนเป็นหนูติดจั่นอยู่อย่างนั้น จนวันหนึ่งเจ้าเก่งได้ลองมาปรับจิตตามแนวทางนี้ดู เริ่มจากเลิกบ่นแล้วหันมาหาข้อดีในสิ่งที่ตัวเองมี เริ่มจากคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าที่เคยบ่นว่าช้า แทนที่จะทุบโต๊ะหัวเสีย เขาเปลี่ยนมาคิดในใจว่า ขอบใจนะเจ้าคอมพิวเตอร์เพื่อนยาก ที่แกยังอุตส่าห์เปิดติด และช่วยฉันทำงานหาเงินเลี้ยงชีพ ถึงแกจะช้าไปหน่อย แต่ฉันก็ยังมีงานทำเพราะแกนะ พอจิตมันเปลี่ยนจากความหงุดหงิดเป็นความเมตตา เป็นความขอบคุณ เชื่อไหมว่าการทำงานของเจ้าเก่งมันเปลี่ยนไป เขาเริ่มดูแลรักษาเครื่องมือทำมาหากินดีขึ้น งานที่ออกมาก็ละเอียดขึ้น พอเจอลูกค้าเรื่องมากแทนที่จะด่าลูกค้าในใจ เขากลับมองว่า ขอบคุณลูกค้านะ ที่นำโจทย์ยากมาฝึกฝีมือ ขอบคุณที่นำเงินมาให้บริษัท ซึ่งสุดท้ายมันก็กลายเป็นเงินเดือนของเรา พอจิตใจมันเย็นลง มันมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น หน้าตาเจ้าเก่งก็ผ่องใส ไม่บึ้งตึงเหมือนแบกโลกไว้อีกแล้ว เพื่อนร่วมงานก็อยากเข้าใกล้ เจ้านายก็เห็นความตั้งใจ ลูกค้าก็ประทับใจอยากคุยด้วย กลายเป็นว่าโอกาสดีๆ วิ่งเข้ามาหาเจ้าเก่งไม่หยุดหย่อน ในที่สุดเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ เขามีความสุขในทุกๆวันที่ตื่นไปทำงาน นี่แหละคืออานุภาพของการเปลี่ยนจิต ในทางพุทธศาสนาสิ่งที่เจ้าเก่งทำคือการเปลี่ยนแรงขับเคลื่อนชีวิตจากตัณหามาเป็นฉันทะ ต้องแยกให้ออกนะลูกหลาน สองคำนี้สำคัญมาก ตัณหาคือความอยาก อยากรวย อยากมี อยากได้ โดยที่ใจมันพล่อง มันหิวโหย ทำงานเพราะอยากได้เงินอย่างเดียว ไม่ได้รักงาน ไม่ได้สนใจคุณภาพงาน ทำไปแกนๆขอให้เสร็จๆ เพื่อจะได้เงินมาสนองกิเลส การทำงานด้วยตัณหามันจะเต็มไปด้วยความทุกข์ ความร้อนรน และมักจะทำผิดพลาดได้ง่าย แต่ฉันทะคือความพอใจ ความรักในสิ่งที่ทำ ทำงานเพราะอยากให้งานมันออกมาดี อยากให้คนใช้สินค้าของเรามีความสุข อยากแก้ปัญหาให้ผู้คน จิตแบบนี้มันเป็นจิตของผู้ให้ เป็นจิตที่อิ่มเอิบ เมื่อเราใส่ความรักความใส่ใจลงไปในงาน ผลงานย่อมออกมาดีเยี่ยม และเมื่อผลงานดี เงินทองและความสำเร็จ มันจะเป็นแค่ผลพลอยได้ที่ตามมาเองโดยอัตโนมัติ เหมือนเงาตามตัว พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสว่า ฉันทะเป็นหัวข้อแรกในอิทธิบาทสี่หรือหนทางสู่ความสำเร็จ ถ้าเราเริ่มด้วยความรัก ความพอใจในงาน เงินทองมันจะหนีไปไหนพ้น ปัญหาของคนส่วนใหญ่ในยุคนี้คือ เราเอาตัณหานำหน้า เราวิ่งไล่ล่าเงินจนลืมใส่ใจเนื้องาน ลืมใส่ใจผู้คนที่เราต้องบริการ เราอยากรวยเร็วๆ โดยไม่อยากเหนื่อย อยากได้ผลลัพธ์แต่ไม่อยากลงมือทำหรือทำแบบขอไปที จิตแบบนี้แหละคือจิตที่ยากจน เพราะมันจ้องแต่จะเอาไม่คิดที่จะให้ ยิ่งอยากได้ยิ่งขาดแคลน ยิ่งหิวโหย ยิ่งไม่มีใครอยากหยิบยื่นโอกาสให้ ลองถามตัวเองดูซิว่า ถ้าเราเป็นลูกค้าเราอยากซื้อของจากพ่อค้าที่หน้าเลือด จ้องแต่จะฟันกำไร หรืออยากซื้อของจากพ่อค้าที่ใส่ใจ อยากให้เราได้ของดีจริง ๆคำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วจริงไหม ดังนั้นการฝึกจิตให้รวย ขั้นแรกที่ต้องทำให้ได้ในชีวิตประจำวันเลย คือการฝึกมองหาแง่งามในงานที่เราทำอยู่ตอนนี้ ไม่ว่างานนั้นจะดูต่ำต้อยด้อยค่าแค่ไหนในสายตาคนอื่น ถ้าเราเป็นพนักงานกวาดถนน ก็จงกวาดด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ภูมิใจว่าเรากำลังทำให้บ้านเมืองสะอาดน่าอยู่ ถ้าเราเป็นแม่ค้าขายข้าวแกง ก็จงตักแกงด้วยจิตเมตตา อยากให้ลูกค้าได้กินของอร่อย อิ่มท้อง มีแรงไปทำงานต่อ เมื่อเราใส่ฉันทะลงไปในทุกการกระทำค่าของงานมันจะสูงขึ้น และค่าของตัวเราก็จะสูงตาม และแน่นอนว่าค่าตอบแทนมันก็จะปรับตัวตามคุณค่าที่เราสร้างขึ้นอย่างยุติธรรมเสมอ โลกนี้ไม่เคยลำเอียง คนที่สร้างคุณค่ามาก ย่อมได้รับผลตอบแทนมาก แต่คนที่เรียกร้องมากโดยไม่สร้างคุณค่า ย่อมได้รับแต่ความว่างเปล่า แล้วถ้าใครกำลังแย้งในใจว่า โถตา ก็งานที่ทำอยู่มันน่าเบื่อจริง ๆ นี่นา เจ้านายก็แย่ เพื่อนร่วมงานก็เฮงซวย จะให้มารักมาชอบลงฉันทะได้ยังไงไหว อันนี้ยายเข้าใจนะ ไม่ใช่ไม่เข้าใจ แต่เราต้องจำไว้ว่า เราเลือกสถานการณ์ไม่ได้ แต่เราเลือกท่าทีต่อสถานการณ์นั้นได้เสมอ การบ่นการกลด่าไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้น มีแต่จะดึงจิตเราให้ต่ำลงไปเกลือกลัวกับโคลนตม ลองเปลี่ยนมามองว่านี่คือบททดสอบ คือสนามฝึกจิต ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยใจที่เบิกบาน เราจะเก่งขึ้น แกร่งขึ้น และเมื่อเรายกระดับจิตของเราให้สูงกว่าปัญหา ปัญหามันจะทำอะไรเราไม่ได้ แล้วเส้นทางใหม่ๆ มันจะเปิดออกเอง บางทีจักรวาลหรือกรรมจัดสรรอาจจะแค่รอให้เราสอบผ่านด่านความอดทนนี้ก่อน ถึงจะส่งรางวัลใหญ่มาให้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้ตอนนี้เลย ลองสำรวจดูซิว่าในกระเป๋าเราในบัญชีเรามีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่ ไม่ว่ามันจะเหลืออยู่กี่บาท ให้บอกกับตัวเองว่า ขอบคุณนะเงินจำนวนนี้ที่ยังอยู่กับฉัน ขอบคุณที่ช่วยดูแลฉันมาตลอด และฉันสัญญาว่าจะใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่า จะหาเพิ่มด้วยความซื่อสัตย์และด้วยความรักในงานที่ทำ เพียงแค่เปลี่ยนคลื่นความคิดเล็กๆ นี้ บรรยากาศรอบตัวหนูจะเปลี่ยนไป หน้าตาจะผ่องใสขึ้น และนั่นแหละคือสัญญาณแรกว่าประตูแห่งความมั่งคั่งกำลังแง้มเปิดออกต้อนรับหนูแล้ว แต่ช้าก่อน แค่คิดดีพูดดีมันยังไม่พอนะ การจะเป็นเศรษฐีที่แท้จริงและยั่งยืนได้ มันต้องมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมากๆ ขาดสิ่งนี้ไปต่อให้หาเงินได้เป็นล้านก็หมดเป็นล้าน เก็บไม่อยู่รักษาไม่ได้ ซึ่งสิ่งนี้คนโบราณเขาถือกันนักหนาว่าเป็นรั้วทองคำที่คอยคุ้มกันทรัพย์สินของเราไม่ให้รั่วไหล รั้วทองคำที่ตาพูดถึงนั้น ไม่ใช่รั้วเหล็กดัดอิตาลีหรูหราที่ไหนหรอก แต่มันคือศีล ธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละจ้ะ โดยเฉพาะข้ออทินนาทาน หรือการไม่ลักทรัพย์ ไม่คดโกง และข้อสัมมาอาชีวะ การทำมาหากินที่สุจริต หลายคนมองข้ามเรื่องนี้ไป คิดแต่จะรวยทางลัด คิดแต่จะกอบโกย จะเอาเปรียบใครก็ได้ขอให้ฉันได้เงินมา แต่หารู้ไม่ว่า เงินที่ได้มาจากการคดโกง เบียดเบียน หรือทุจริตนั้น มันคือเงินร้อน เหมือนเรากำถ่านไฟแดง ๆ ไว้ในมือ แรก ๆ มันอาจจะดูสว่างไสวดูมีอำนาจ แต่สุดท้ายมันจะไหม้มือเราจนพอง แล้วมันก็ไม่อยู่กับเรานานหรอก เงินร้อนพวกนี้มันมีตีนผี พอเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องให้ต้องจ่ายออกไปปั๊บ ไม่เจ็บป่วยก็รถเสีย หรือมีเหตุให้เสียทรัพย์แบบงงๆ หนักเข้าก็ดึงดูดเรื่องเดือดร้อนมาสู่ตัวและครอบครัว ในทางกลับกัน คนที่มีศีลมีความซื่อสัตย์สุจริต เงินที่หามาได้จะเป็นเงินเย็น เป็นเงินที่มีรากฐานมั่นคง เมื่อเข้ามาแล้วมันจะงอกเงย มันจะดึงดูดความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ลูกหลานจำไว้นะ เครดิตความน่าเชื่อถือนี่แหละ คือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในโลกยุคนี้ ถ้าเราซื่อสัตย์ใครๆก็อยากร่วมงาน ใครๆก็อยากหยิบยื่นโอกาสให้ นี่คือรากฐานที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าคิดจะสร้างฐานะให้มั่นคงถาวร ทีนี้พอเรามีรากฐานที่แข็งแรงแล้ว จุดเปลี่ยนสำคัญที่จะพลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือที่ตาอยากจะเน้นย้ำมากๆ คือ การเปลี่ยน mindset หรือกระบวนการคิดจากผู้ที่จ้องแต่จะรับให้กลายเป็นผู้ให้ ฟังไม่ผิดหรอกจ้ะอยากรวยต้องรู้จักให้ หลายคนเถียงในใจทันทีเลยว่า ตาจ๋าหนูเองยังเอาตัวไม่รอด เดือนชนเดือนจะเอาอะไรไปให้คนอื่น รอให้หนูรวยก่อนแล้วค่อยทำบุญ ค่อยให้คนอื่นไม่ได้เหรอ นี่แหละคือกับดักทางความคิดที่ขังเราไว้ในความจน เพราะตราบใดที่เราคิดว่า ฉันไม่มี ฉันขาดแคลน ฉันต้องเก็บ ฉันต้องกัก จิตใต้สำนึกของเรามันก็จะบันทึกค่าความขาดแคลนเอาไว้ แล้วมันก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องขาดแคลนต่อไปเรื่อยๆ เหมือนเราส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่า ฉันจนนะ จักรวาลก็เลยจัดความจนมาเสิร์ฟให้ถึงที่ แต่ถ้าเราลองฝืนใจดูสักนิด เปลี่ยนมาเป็นผู้ให้ดูบ้าง ไม่จำเป็นต้องให้เงินทองมากมายถ้าเรายังไม่มี การให้นั้นมีหลายรูปแบบมาก และได้อานิสงส์แรงไม่แพ้กัน อย่างแรกเลยคือวิทยาทาน หรือการให้ความรู้ ให้คำแนะนำดีๆ แก่เพื่อนร่วมงาน สอนน้องฝึกงานด้วยความเต็มใจ ไม่กักวิชา หรือจะเป็นอภัยทาน อันนี้สุดยอดแห่งการให้เลยนะ การให้อภัยคนที่เขาทำไม่ดีกับเรา หรือคนที่เขามาเอาเปรียบเรา ไม่ใช่เพื่อเขาหรอกนะ แต่เพื่อปลดล็อกโซ่ตรวนในใจเราเอง ความโกรธแค้น ความพยาบาท มันเป็นพลังงานที่หนักอึ่งและปิดกั้นทางไหลของโชคลาภ ถ้าเราวางลงได้ ใจเราจะเบา ใจเราจะสว่าง และใจที่สว่างนี่แหละที่ดึงดูดเงิน หรือแม้กระทั่งการให้รอยยิ้ม ให้คำพูดดีๆ ให้กำลังใจคนรอบข้าง นี่ก็คือทานบารมีอย่างหนึ่ง ลองสังเกตดูสิ คนที่รวยจริง ๆ รวยแบบมีความสุข เขาจะเป็นคนใจกว้าง ยิ้มง่าย ไม่น่านิ่วคิ้วขมวด เพราะเขารู้เคล็ดลับข้อนี้ดีว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ เหมือนเราตักน้ำออกจากบ่อ ยิ่งตักน้ำใหม่ที่ใสสะอาดกว่าเดิมก็ยิ่งไหลเข้ามาแทนที่ แต่ถ้าเราปิดปากบ่อไว้ น้ำข้างในก็จะเน่าเสียและแห้งขอดไปในที่สุด ทีนี้มาสู่ภาคปฏิบัติกันบ้าง จะเริ่มฝึกจิตให้เป็นผู้ให้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร โดยไม่ต้องรอให้ถูกหวย ตามีเคล็ดลับง่ายๆมาฝาก เรียกว่าทฤษฎีเหรียญสิบ บาท ลองทำดูนะ ทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน ลองตั้งใจสละเงินสัก สิบ บาท หรือเท่าไหร่ก็ได้ที่เราไม่เดือดร้อน หยอดกระปุกไว้ หรือแยกไว้ต่างหาก ตั้งจิตอธิษฐานว่าเงินจำนวนนี้ขอสละออกเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือสัตว์ตกยาก แล้วพอสิ้นเดือนหรือเมื่อมีโอกาสก็เอาเงินก้อนนี้ไปบริจาคไปทำบุญ หรือไปซื้อข้าวให้หมาจรจัดกิน เคล็ดลับมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินนะลูกหลาน แต่มันอยู่ที่ขณะจิตที่เราสละออก จังหวะที่เราหย่อนเงินลงกระปุก ใจเรามันจะรู้สึกว่า ฉันมีเหลือเฟือ ฉันถึงแบ่งปันได้ ความรู้สึกว่ามีเหลือเฟือนี่แหละ คือ keyword สำคัญ พอทำทุกวัน จิตมันจะจำสภาวะความมั่งคั่งนี้ได้ แล้วมันจะเลิกโฟกัสที่ความขาดแคลน มันจะเริ่มมองหาช่องทางที่จะสร้างประโยชน์ สร้างคุณค่า พอใจเรายกระดับขึ้นเป็นผู้ให้ เราจะมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ โอกาสในการทำงานที่คนใจแคบมองไม่เห็น อีกวิธีฝึกที่ทำได้ทันทีเลย คือการฝึกยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น หรือมุทิตาจิต เวลาเห็นเพื่อนโพสต์รูปไปเที่ยวต่างประเทศ เห็นคนออกรถใหม่ แทนที่จะไถหน้าจอหนีด้วยความหมั่นไส้ หรือแอบอิจฉาในใจ ให้รีบดึงสติตัวเองกลับมา แล้วพิมพ์คอมเมนต์ไปเลยว่า ยินดีด้วยนะ ขอให้มีความสุขมากๆ หรือพูดในใจดังๆว่า ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ การทำแบบนี้คือการจูนคลื่นจิตเราให้ไปจูนตรงกับคลื่นความสำเร็จของเขา เหมือนเราไปขอจัมแบตเตอรี่รถยนต์กับเขา จิตเราก็จะได้รับพลังงานความมั่งคั่งนั้นมาด้วย แต่ถ้าเราอิจฉาก็เหมือนเราไปถีบส่งความรวยให้ไกลออกไป เพราะจิตใต้สำนึกมันไม่แยกออกหรอกว่านั่นรถเขาหรือรถเรา มันรู้แค่ว่าเราเกลียดคนรวย เราไม่ชอบเห็นคนได้ดี มันก็จะปกป้องเราโดยการทำให้เราไม่รวย และไม่ได้ดีเหมือนอย่างที่เราเกลียด การฝึกจิตให้รวยจึงไม่ใช่การนั่งสมาธิเพ่งลูกแก้วขอหวย แต่คือการดัดนิสัย ดัดสันดานความขี้ตื่น ขี้อิจฉา ขี้กลัวของตัวเราเองนี่แหละ ให้กลายเป็นคนใจกว้าง ใจนักเลง กล้าให้ กล้ายินดี กล้าช่วยเหลือคนอื่น เมื่อเราเปลี่ยนตัวตนภายในของเราให้เป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่มีประโยชน์ต่อโลก โลกก็จะตอบแทนเราด้วยมูลค่าที่คู่ควรเอง พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องสันโดษหรือความพอใจในสิ่งที่ตนมี หลายคนเข้าใจผิดว่าให้พอแค่นี้ไม่ต้องรวยไม่ต้องขวนขวาย ไม่ใช่นะ สันโดษคือความสุขระหว่างทาง คือความพอใจในทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความเพียรของตน ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น พอใจในสิ่งที่มี แต่มีความเพียรพยายามที่จะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นได้ ตาอยากจะบอกว่า ความรวยไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด แต่ความรวยคือเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสร้างบารมีได้สะดวกขึ้น ช่วยให้เราดูแลคนที่เรารักได้ดีขึ้น ช่วยให้เราทำนุบำรุงศาสนาและช่วยเหลือสังคมได้มากขึ้น ดังนั้นอย่ารังเกียจความรวย แต่จงรวยด้วยจิตที่ถูกต้อง รวยด้วยสัมมาอาชีวะ และรวยแล้วต้องรู้จักแบ่งปัน เมื่อเราเริ่มปฏิบัติการเปลี่ยนจิตตามที่ตาบอก เริ่มจากความกตัญญูรู้คุณใน part ก่อน มาสู่การรักษาศีลเป็นเกราะป้องกัน และปิดท้ายด้วยการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ จิตของเราจะเริ่มมีกำลัง มีอานุภาพ มันจะเริ่มนิ่ง สงบ และสว่างไสว และเมื่อจิตสงบ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าปัญญา ซึ่งปัญญานี่แหละ คือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขตู้เซฟสมบัติจักรวาล ลองนึกภาพตามนะ เวลาที่เราเจอปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงิน ถ้าใจเราร้อนรน ว้าวุ่น เราจะคิดอะไรไม่ออก มองไปทางไหนก็มืดแปดด้าน แก้ปัญหาผิดๆถูกๆ ยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง แต่พอเราฝึกจิตมาดีแล้ว ใจเรานิ่ง ใจเราเย็น พอเจอปัญหาปุ๊บ สติมันมาปั๊บ ปัญญามันเกิด มันจะมองเห็นทางหนีทีไล่ มองเห็นทางออกที่คนอื่นมองไม่เห็น เหมือนน้ำที่นิ่งสนิท ย่อมสะท้อนเงาพระจันทร์ได้ชัดเจนฉันใดก็ฉันนั้น จิตที่นิ่งสงบ ย่อมมองเห็นโอกาสและช่องทางทำเงินได้ชัดเจนกว่า จิตที่ว้าวุ่นเสมอ การเดินทางของเราใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันด้วย เพราะต่อให้เรารู้วิธีการทั้งหมดแล้ว รู้ทฤษฎีแน่นปึกแค่ไหน แต่ถ้าขาดสิ่งนี้ไป ทุกอย่างที่ทำมาก็อาจจะพังทลายลงได้ง่าย ๆ เหมือนปราสาททรายที่โดนคลื่นซัด สิ่งนี้คือพลังงานที่จะคอยประคับประคองให้จิตเศรษฐีของเราตั้งมั่นอยู่ได้ ไม่ไหลกลับไปสู่ความจนแบบเดิมอีกต่อไป
สิ่งนั้นก็คือ ความอดทนและความสม่ำเสมอจ้ะลูกหลาน จำคำตาไว้ให้แม่นเลยนะ ว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว ฉันใดก็ฉันนั้น ความร่ำรวยและความสำเร็จที่ยั่งยืน ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเหมือนกัน เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ใจร้อน อยากรวยเร็วๆ อยากเป็นอายุน้อยร้อยล้านกันไวๆ พอเริ่มฝึกจิต เริ่มทำความดี เริ่มให้ทานไปได้สามวันเจ็ดวัน ก็ชักจะท้อแท้ ถามหาผลลัพธ์ว่าทำไมเงินยังไม่เข้า ทำไมยังไม่รวยสักที พอไม่เห็นผลตันตาก็เลิกทำ กลับไปบ่น กลับไปเครียด กลับไปใช้ชีวิตตามกระแสโลกเหมือนเดิม นี่แหละเขาเรียกว่าไฟไหม้ฟาง ร้อนแรงวูบวาบเดียวเดียวก็มอดดับ การฝึกจิตให้รวย เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ยืนต้น ไม่ใช่การปลูกถั่วงอก ถ้าหนูอยากได้ร่มเงาที่กว้างใหญ่ อยากได้ผลไม้ที่หวานฉ่ำเก็บกินได้ตลอดชีวิต หนูต้องรู้จักรอคอย ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยแห่งความดี ใส่ปุ๋ยแห่งการให้ และล้อมรั้วด้วยศีลธรรมอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่วันนี้ขยันรดน้ำ พรุ่งนี้ขี้เกียจ หรือพอเห็นต้นไม้ยังไม่โตทันใจ ก็ไปยืนตะโกนด่าต้นไม้ หรือพยายามไปดึงยอดให้มันยืดขึ้น แบบนั้นต้นไม้ตายหมดนะลูก หน้าที่ของเราคือดูแลเหตุให้ดีที่สุด ส่วนผลลัพธ์นั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวลาและธรรมชาติจัดสรร พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องอิทธิบาทสี่ ซึ่งตัวสุดท้ายคือวิมังสา หรือการหมั่นตรวจสอบและปรับปรุง แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้น มันต้องผ่านวิริยะ คือความเพียรพยายามทำอย่างต่อเนื่องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เศรษฐีที่แท้จริง เขาไม่ได้วัดกันตอนที่เศรษฐกิจดี หรือตอนที่ชีวิตราบรื่น แต่วัดกันตอนที่เจอปัญหาว่าใครจะยืนหยัดอยู่ได้นานกว่ากัน ใครจะรักษาจิตใจให้ผ่องใส ไม่ตกต่ำไปตามสถานการณ์ได้ดีกว่ากัน เพราะฉะนั้น บทสรุปของการฝึกจิตให้รวยที่ตาพร่ำบ่นมาทั้งหมดนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าหนูจะท่องจำทฤษฎีได้แม่นแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าหนูจะนำไปทำได้จริงจังแค่ไหน เริ่มจากวันนี้ เดี๋ยวนี้ เลิกบ่น เลิกโทษฟ้าโทษฝน หันมาขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัว ปรับคลื่นความคิดจากความขาดแคลน ให้เป็นความมั่งคั่ง รักษาศีลให้เป็นเกราะคุ้มกันภัย เปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และสุดท้ายคือ อดทนรอคอยความสำเร็จอย่างใจเย็น เหมือนชาวสวนที่รอคอยผลไม้สุกงอม เมื่อหนูทำได้ครบวงจรแบบนี้ จิตของหนูจะเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ทั้งหมด จากจิตผู้ยากไร้ กลายเป็นจิตเศรษฐี หรือที่ทางธรรมเขาเรียกว่าอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐที่อยู่ในใจ เมื่อใจรวยแล้ว โลกภายนอกมันจะหมุนตามใจเราเอง เงินทอง ความมั่งคั่ง กัลยาณมิตรและโอกาสดีๆ จะหลั่งไหลเข้ามาหาหนูอย่างเป็นธรรมชาติ แบบที่หนูเองก็อาจจะแปลกใจว่ามันง่ายดายขนาดนี้เชียวหรือ และจำไว้เสมอว่า ความรวยไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจ การมีเงินเยอะไม่ใช่เรื่องผิดบาป ตราบใดที่เราหามันมาด้วยความสุจริต และใช้มันเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้ตัวเองและผู้อื่น ตาขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ จงเป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง เบิกบาน เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระศาสนา เป็นที่พึ่งให้กับคนยากไร้ และขอให้ความมั่งคั่งทั้งทางโลกและทางธรรม จงบังเกิดแก่พวกเราทุกคน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะลูกนะ สวัสดี